นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ประสิทธิผล
พี่น้องแฟนคลับช่องก้องกาฬสินธุ์ครับผมวันนี้ก็มา
รวมถึงความยั่งยืนที่เกิดขึ้นได้ด้วย
วัดครับผม
กระผมจึงนำเรียนกล่าวถวายรายงานเบื้องต้น
มาทำหน้าที่นะครับ คณะกรรมการวัดนะครับ วัดประชารัฐสร้างสุข
การดำเนินงานต่อคณะกรรมการ
มีพระเถรานุเถระนะครับ
ประเมิน
มาประเมินวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับผม
วัด ประชา รัฐสร้างสุข
ก็มีพี่น้องนะครับแล้วก็พระเถรานุเถระมาจาก
ไว้เพียงเท่านี้ และขอกราบอาราธนา
ขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์นะครับมา
ได้ชมวิดีทัศน์ต่อ
ร่วมประเมินวัดหนองอีบุตรนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิง การประเมินวัดประชารัฐสร้างสุขตัวแทนระดับภาคครับผม ตอนนี้นะครับกับเบิงเป็นการชมวิดีทัศน์นะครับเนาะแนะนำ การดำเนินงานของวัดประชารัฐนะครับผม
สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากห้าสอแล้ว
ซึ่งตัวแทนกาฬสินธุ์ก็มีจังหวัดมีสองวัดนะครับเป็นวัดสว่างหัวนาคำอำเภอยางตลาด
อันนี้คือคณะทำงานนะครับว่า
และก็วัดหนองอีบุตรอำเภอห้วยเผิงนะครับ
วัดประชารัฐสร้างสุขซึ่งซึ่งเรามีการประชุมคณะทำงานนะครับคณะทำงานทุกเดือนเดือนละสองครั้งเพื่อจะสรุปประเด็นปัญหาในการพัฒนานะครับตัวนี้ผมจะเป็นภาพข้างบนเป็นภาพภาพที่ได้รับรางวัลเมื่อปีกลายนี้นะครับ
ก็ เก็บตกมาให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นเถรานุเถระนะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเป็นประธาน
อันนี้เป็นคำขวัญ
วันนี้คณะประเมินนะครับ ก็ได้ชมวิดีทัศน์นะครับนำเสนอนะครับ
บริเวณ สอนหนึ่งสสามนะครับหรือเรารู้จักจะทะอะไรแล้วแต่พี่น้องสาธุชนจะเรียกนะครับ
พระเถรานุเถระนะครับผม
อันนี้คือคณะทำงาน ซึ่ง ทุกด้าน
การประเมินนะครับเนาะนะครับเป็นกำลังใจกับวัดหนองอีบุตรเนาะครับพี่น้อง
วิชาการมาตรฐานนะครับ ท่านคณะกรรมการท่านว่าเราได้พัฒนาวัดที่สองนะครับที่ก็สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ
กับตัวแทนของ อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ซึ่งปีกายเฮาไปรับรางวัลรับโล่จากกรุงเทพนะครับผม
วัดที่ท่าน
ครับอันนี้ก็เป็นโล่รางวัลนะครับ
ในช่วงเป็นเริ่มต้นในช่วงผลผลิตนะครับผู้สูงอายุอาจจะไม่เยอะซึ่งจริงๆจะมีเรียน เดือนละสองครั้งนะครับต่อการเรียนผู้สูงอายุก็คณะมาจากส่งเสริมพัฒนา
อันนี้ก็เป็นป้ายรางวัลนะครับเนาะวัดประชารัฐสร้างสุขที่รับอยู่
วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับนี้นะครับ
กรุงเทพนะครับ
สอที่สามภาษาก็ดูดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัด
ในอำเภอห้วยผึ้งท่านตัวแทนร่วมกับอดีตภูธรห้วยผึ้ง
ตอนนี้ก็พระเถระเพิ่นสอบถามนะครับ
พร้อมด้วยสถานีตำรวจทุกท่าน
ตอนนี้ก็ประธานในพิธีก็ให้คำแนะนำ
พระครูปริยัติวราภิรักษ์ พร้อมด้วยญาติโยม
พบปะกับผู้คณะกรรมการใน
ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบ
การเป็นวัดประชารัฐสร้างสุข
ยังได้รับรางวัลอวอร์ด จากเจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ในฐานะประธาน คณะกรรมการ
ครับผมตอนนี้ก็หลวงพ่อเพิ่นได้รายงานเจ้าคณะกรรมการที่มาตรวจประเมินนะครับผม
การดำเนินโครงการในส่วนของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข
ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับนะครับช่องก้องกาฬสินธุ์เป็นกำลังใจให้กับวัดหนองอีบุตรนะครับเนาะ
นิมนต์หลวงพ่อเลื่อนเลยนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะได้ ถ่ายในเวลาถ่ายภาพมาภาพภาพจะได้สวยอย่างนี้นะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวก้องนะครับ
ขอกราบพัฒนาครับ
อ่าบ่าวก้องก็บ่มีหยังหลายครับวันนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับเป็นกำลังใจนะครับเนาะ
เติมถ่ายวิดีโอเด้อมันยากบอกให้เด้อ
ครับผม อืม แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจครับช่องก้องกาฬสินธุ์เด้อครับผม จังใดก็ชี้แจงผลอีกรอบนึงนะครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่เอาหลายครับเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ ขอตัวเด้ออย่าออกเสียงคอยนะครับเนาะอยู่ในที่ประชุมครับผม อ่ะสวัสดีครับผมพี่น้องครับทุกคนครับผม